ได้กระเทียมสวรรค์แล้วก็ได้เบิดนี่
สบายดีพี่น้อง ซอยกันเด้อลองซอยกันเด้อ
จำที่เอาเลยบัดนี้หันเด้
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าพี่น้องมื้อนี้มางานดอง
เอาเย็นได้คืออยากหรือ เย็นได้ เย็นจอกครบได้หัวหน้า
ฮอดบ้าน บ้านหยังก็อ้ายนะ
บ้านโนนสว่าง
สว่าง
บ้านโนนสว่าง เมืองจำพรบ่
เมืองอุทุมพร
อุทุมพรไหน
เอาเมืองอุทุมพร
มาเซโนเหรอวะนี่
เอา
เออมาโซนี่เป็นเซโนเนาะ
มันสิเป็นเซโนเหรอบ่เฮาคือมาไกลแท้เนี่ย
เซโนโบมีน้ำ
ผ่านมาสองเมืองแล้วได้สะเนาะ
มื้ออื่นพ้อกันบ้านหัวคำ
มาสองเมืองแล้วนะเนี่ย
ดอกใหม่มายังบัด
มาไกลพี่น้องมื้อนี้
เอามางานดอง
มางานดอง งานใหญ่อยู่ค่ะ งานใหญ่เบิ่งแต่โต๊ะในพี่น้องจ้า
มาโซนนี่ขึ้นกับเซโนเลย
มาฮอดเซโนพี่น้องอันนี้นะ
เอาแล้ว
เซโน แห่งนี้โอ้ยฮ้องเพลงก็บ่ได้บัดตายโลด ต้องหาแนวมากินซะก่อน
นายทหาร
ลืมกินน้ำอันมักนาว
พ่อกันเกือบคนอยู่พุ่นนี้
แล้วจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรวมๆทีมงานพี่น้องจ้าทีมงาน
ทำปะเนปนามาเนาะ พูดแล้วบ่อยู่
ใช่ไปผักไข่แท่นั้นวะยัก
ก็เป็นเครื่องเสียงบ่ใหญ่พี่น้อง
แล้วเฮ้ยว่า แต่ก็ได้ชื่อมาอยู่ใจอยู่ใจกับลูกกันแล้ว
ตู้
เจ้ากินข้าวก่อน
ทหาร
น้อย
จังจังเอาเนาะตัวนี้เนาะ
ว่าไปผักไข่แท่นั้นวะยักจอดจ้ำอยู่หัน
ตายโลดเสียงสาวสุปนีตายคักๆมื้อนี้
เออเรา เราไปจอดจ้ำมาพอ
สิให้พี่น้องเบิ่งตู้งานใหญ่ๆ
เอาได้ได้
ถ้าฟังแต่เสียงมัน จะเป็นยังไง ตู้น่ะสองหน่วยพี่น้อง
เก่างานงานใหญ่เพิ่นเมามาเพิ่นมีโจทย์เด้อมา
ถ้าห้องยิงผู้เดียวบ่
เอาขอโทษเจ้า
ฮะ โอ้ยหายังมากินเนาะเสียงอย่างสิมานี่เนาะ
มีแต่เท่านั้นได้เป็นคนผูกพัน
เราเซเว่นกินแหละ
ตักโลผู้ใด
ใครแน่แต่ใส่ชุดนี้ เราก็สิเอาเฮาผู้เดียวนั่นล่ะ
เอาวันเสาร์บ้านต้นเผิงมาอีกบ่
อืมคือบ่โทรหาลาว โอ้ยสาวตะวันตก มื้อจะกอดใช่แล้วมื้อ
โทรแม่โทรแม่เจ้าผู้พันเองได้ก็บ่ได้ผู้พันเด้อ
ว่ามีหยังก็มาได้ บ่มาเมื่อได้ เอาแต่ลีนก็ขมองมาระยาไป
แนวกิน พอเป็นตาหน่ายโอ้ยตายลิ้นกับขมอง
เออหิวเข่าเลยนะมาเลยไหมเดี๋ยวให้กินเองครับ เออเผาตีนมาให้สัญญานะมึงนี่กัน
สมัยคือเฮ็ดคักแท้น้อ สบายดี มึงไปหาเจ้าภาพก่อน อ่า อันนี้สิเป็น โต๊ะอันรับแขกประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะใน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 ซองนะ รับแขกสิบเอ็ดโมงครึ่ง ที่นี่แหละสาวสุนีก็มาฮอดก่อนแขกก็ทันได้มาดอกพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือแขกพิเศษนะคะ เจ้าภาพ แขกพิเศษก็จะกินประมาณนี้เลยค่ะ สุมายเพิ่นกินซอยจุแหละนี่นะ ปาดลมสิมาเฮ็ดงานแหละเนาะมื้อนี้ คือลมแท้
ยังมือเล่า แม่นบ่มือ
ไปได้แม่ผมไปนั่งกินผมไปยืนกินนะชุมเรา
แล้ว
แขกหนวด
ที่ที่เพิ่นที่
แขกหนวด
เอาไปสอบไปชน
แน่โคโซปัก อันคือเว้าหน่อยแท้ไปแหละ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยแขกกำลังมา แขกยังไม่เต็มโต๊ะเลย กำลังมาแขกกำลังมา แสดงแต่ลมพี่น้องจ๋าลมลม วันนี้สาวสุพรรณีมาไกลแน่พี่น้อง มาเมืองอุทุมพรนะคะผ่านมาสองตัวเมืองค่ะพี่น้อง หากินไกลถิ่น ไกลไปไกลไป ว่าเป็นนกกระแดดเด้า มื้อนี้อันเจ้าบ่าวนี่มาตั้งแต่เชียงขวางพุ่นเด้พี่น้องค่ะ เจ้าบ่าวมาแต่เชียงขวางจ้าแต่ละคนดูสิคะเขาเจ้ามาจัดนำกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาจัดอยู่พี่นำกันเบิด
คนยังว่าไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติ โอ้บ้าติดไปคืน เฮานี่มันแก้ไขก็ต้อง
นี่เลยทีมงานเจ้าบ่าว
ว่าไปเล่นน้ำเปล่าเพื่อว่ะ ป้าจะตายรถ อย่าอย่ามือแรงมือแรง
จักหน่อยจังสิร้องเพลงให้พี่น้องเบิ่ง
แค่น้องลองไก่ตูอยู่
นักร้องนักร้องเสียงแหบ โอ้ยบริษัทแป้งทาครีมใส่
ข้าบ่ทางหลัง
ได้ไหม แปะแปะ นักร้องกันฮะ เร็วๆ ไปเบิ่งตู้สิคะเสียงนักร้องบ่นี่พี่น้องเบาๆหนึ่ง
ตัวมันสร้างเฝ้านา
เพราะว่าไฟบ่พอ
แขกกำลังเริ่มมาพี่น้อง
หนึ่งสองเนาะ หนึ่งสองสองสี่ แต่ว่าไพ่บ่ถึงเนาะทานจะว่าสั่นว่าสี่ เออแต่ว่าเสียงเขากับบ่คักบ่แน่ปานใด เออเป็นน้ำไผ่เนาะเออพอไผ่หัวลากไก่เนาะเออ
ตายอย่าง
จังจังเล็กเลยก็ดี
อยากอีกแล้ว
ลากมาแต่บ้านอยู่เลยเออเนาะทางด้านเส้นนั้นเออเพิ่นก็ได้
ได้ยินอยู่เสียงก่อน น้อย
เออไผ่ก็บ่ถึงแน่ก็ขออโหสิกรรมนำประทาน
แล้วมันหลังสิตายที่แหละ มันสิก้มมืออยู่
เออพระเดชพระคุณ
กลางคืนผู้หญิงกลางคืนพี่น้องเอ้ยก็เป็นแบบนี้ล่ะไฟส่องหน้าตื่นเช้ามาก็ได้ออกอีกพี่น้องบ่ได้พักได้เศร้า สมใจแล้วก็ไป ตีจาก เหมือนละครบางฉากน้ำตาไหลพาไม่ธรรมดา ผู้หญิงกลางคืนเชื่อไหมจะชั่วทุกคนที่จากอย่าได้เห็นเป็นตุ๊กตาบางคนก็มาด้วยความจำเป็นสาวคาเฟ่ระทมตรมตรอมดวงใจ คนอาเซีย ทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ความรวยวันใดจะไม่กลับมาให้เห็นนี่คือความจำเป็นเห็นใจผู้หญิงกลางคืน ขอฝากฝากอีกคนหนึ่งเลยนะพี่น้องเด้อฝากซื้อฝากเสียงฝากน้ ตลาดซุปเปอร์นี่ Official ในเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามทางช่อง YouTube ฝากพี่น้อง
มันก็เป็นอันนี้วะ
เอองานเจ้าสาวงานเจ้าบ่าวสร้างครอบครัวไปเออพี่น้องเอ้ยเออหลานชายเออหลานสาวเพื่อนเพื่อนกันสละความโสดเต็มร้อยเออหลานเคยข่อยเดินทางมาจากเมือง เป็นยังไงหลวงพระบางข่อยก็ได้ยินแต่ชื่อดอกหลวงพระบางก็ยังไม่เห็นจ้าเถื่อเห็นแต่ในโทรทัศน์ด้วยเห็นในทางนี้แหละโทรศัพท์เขานี่แหละหลวงพระบางก็ได้แต่รู้อีหลี <laughs> เนาะ ฉะนั้นขอเรียนเชิญครูเจ้าบ่าวเจ้าสาวออกมายืนพูดไก่กลางเครื่องกลางเวทีถึงเวลานาทีประสันตามนัดตามหมายสาคอเลยเจ้าโคตรนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวมามาดิถึงเวลาแล้วเออแขกเข้ากับเต็มโต๊ะเต็มตั้งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮาก็แก้ไขยังบ่ได้
เออ ตอนนี้ เอาคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวซะ
พอเวลา
ออกมายืนพูดไก่กลางเครื่อง
เบสคีย์บอร์ดมันขึ้นแล้วมันโยกลง
เออเอาอีกจักรอบสองรอบก็จะได้เปลี่ยนอีกเพราะว่ามันเป็นแผ่นทองเออเป็นแผ่นทองเดียวกัน
เหลือร้อยห้าสิบ แอมใหญ่นี่แหละปกติเขาบ่ให้ลดสองร้อย
จะได้เชิญทั้ง โคศกเดินทางมาจากทีมงานเจ้าบ่าวเนาะเออมาว่ากัน
คันไพ่ตก เกินสองร้อยแล้ว มันจะเป็นนั่นนี่เราจะเบสมันอ่ะ
แม่นบอกนักห้องกันว่าหลายมาเนี่ยมาจากเส้นขวางนี่ เอามาแล้วเห็นบอกเห็นแล้วที่สมหน้าเจ้าบ่าวสมหน้าเจ้าสาวเออลูกสาวเฮียรันเออนี่ลูกเขยเพิ่นนี่มาจากคุณเกี่ยวกันลาบันจุเจ้าหัน
แม่นก็สุกบ่
คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ได้เป็นผัว ที่เมียแก้วแน่แล้วก็หวังมอบชีวิตที่ใจไว้ อกเดียว ใฝ่ฝันถึงวันวิวาห์ช่วยเป็นพลาทุกอย่างให้สมดังปรารถนา อย่าแปรผัน นับสิ้นเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหล แม้นเกิดเป็นลูกหญิงชาย ให้เลิศด้วยปฏิภาณ เมื่อยามผิดพลาดผิดไป อภัยให้ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ สำหรับในการกุศลไป จงของหักให้ยืนยาวมัน อย่าแปรผัน นับวันแต่เศร้า ลงไป ให้เลิศด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสองไม่ปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวที่เมียแก้วแน่แล้วพ่อคว สุขสันต์ เดียวมีเดียว
ใหญ่เด้อนี่บ่ธรรมดาเลยเออ
งานใหญ่พี่น้องเจ้าภาพหลาย
เอาเจ้าภาพฝ่ายซ้ายก็ได้มาเพราะว่าเป็นเออมา เอาเอาฝ่ายยิงเนาะเพราะว่าจัดอยู่เพื่อนเอาเลยเนาะแม่นเอาไหนมาพี่บินมาว่าก็พี่กับน้องก็ได้แก้วประเสริฐก็ได้ พันมหาก็ได้มาคุณเจ้า เอพระองค์ดีก็ได้มานะอย่าไปย่านนะมาแม่ ข่อยมันเป็นแขกบ่เป็นเจ้าภาพได้ข่อยโคศกได้มา <laughs> ทางไหนโอ้นี่เอา
แก่อำนาจการปกครองบ้านโนนสว่างเฮียนทับแก่แนวโฮม เฮียนท่านแขกที่มีเกียรติท่านหญิงท่านชายที่นับถือเคารพพ่อแม่เฒ่าแก่ลุงตาทั้งสองฝ่าย ดังที่พวกเราพูดกันแล้วว่า เมื่อวันมหามงคลสำคัญยิ่งเป็นมือสร้างครอบครัวใหม่ ระหว่างท้าวพุทธและนางเฟือง ปัจจุบันอยู่บ้านศรีและบ้านโนนสว่างซึ่งทั้งสองเป็นลูกหลานของพระข้าพเจ้าทั้งสองมีความมักฮักต่อกัน อันบริสุทธิ์สดใสอย่างสง่าผ่าเผย มีความจริงใจต่อกันและกันซึ่งยืนอยู่ภายใต้กฎหมายก็คือทาง แนวทางนโยบายของภาครัฐและระเบียบกฎหมายของบ้าน
สร้างฝันนะคา สินค้าขายส่งมะพร้าวอ่อนน้ำหวานจับใจ ส่งคำสาลือไปไกล มะพร้าวหน้าใส ถือใจแท้เองกายแต่หัวใจฝากไว้กับนาง คุณบุญโย ส่งคงได้สมปรารถนา มาอยู่เคียงคู่สีวา อ้ายปรารถนา น้องสาวนาใส อภิเษกทั้งเจ้าภาพทั้งสองข้างสองไทยเกี้ยเดี๋ยวเอาโซ่เอาใส่เดี๋ยวเอาโซ่เอามานสองเราซ่อนฝากบ้านให้เนาะ ขอให้เจ้าภาพอยู่ดีมีแห้งกับร่ำรวยๆแล้วกันเด้อ นะ เวียงจันทร์สร้างฝันนะคา สินค้าขายส่ง สาลือไปไกล มักพร้าวนาใส ถือใจแท้เด้